กฎของการเป็นคนมีค่าในสายตาของแฟนเก่า สิ่งที่หลายคู่ผิดพลาดในการที่เราอยากให้แฟนเก่ากลับมา แล้วถ้าทำ7ข้อนี้การกลับมาจะยิ่งยาก แต่ถ้าคุณรู้7ข้อนี้ และถ้าคุณไม่พลาดเลย การกลับมาจะง่ายที่สุด 1ถ้าพลาดเรื่องนี้คือการอ้อนวอนขอให้กลับมาจะกลับยาก 2คือการตามง้อเขาครับ3ครับไปฟ้องพ่อแม่เขา4ครับคือการถามหาเหตุผลครับ5ครับคือการส่งแชทไปซ้ำๆ7ครับคือการประจาน เพราะงั้นนี่คือ7ข้อครับถ้าคุณทำจะยิ่งกลับยาก ถ้าคุณพลาด7ข้อนี้ เวลาคุยกับแฟนเก่า อย่าพลาด5ข้อที่จะบอก ใน5ข้อเดี๋ยววันนี้ครูคมจะแชร์2ข้อถ้าคุณพลาดมา7ข้อแต่ถ้าวันนี้คุณมีโอกาสได้คุยกับแฟนเก่าอย่าพลาด2ข้อนี้1ครับ คือบอกว่าตัวเองยังโสด เช่นแฟนเก่าถามเนี่ยมีคนใหม่แล้วหรือยังอ่ะอ๋อเปล่าหรอกฉันยังโสดยังไม่อยากมีใคร หรือบอกเขาว่ามีคนใหม่จะยิ่งพลาดไปกันใหญ่ สิ่งที่ควรตอบกลับเวลาเขาถามคือให้สวนกลับว่าแล้วอยากให้มีหรือเปล่าล่ะ คือมันเป็นการพลิกคำพูดตอบโต้ความรู้สึก อย่าบอกว่าโสดแต่ถ้าโอเคมีคนใหม่ไปแล้วคุณอย่าบอกว่ามีคนใหม่อันนี้ไม่ติดแต่ห้ามบอกว่าโสดหรือยังรออยู่ครับ กับอันที่สอง การขออีกครั้งว่ากลับมาเหมือนเดิม ได้ไหม ครูคมให้หมดเลยเอาไหม5ข้อนี้ถ้าคุณไม่พลาดในการสนทนา เขาจะมีโอกาสกลับมาง่ายครับ และจะปลดบล็อกง่ายด้วยครับและจะลิงก์ใบหน้าของคุณไว้กับความรู้สึกดีๆด้วยครับถ้าใครอยากได้5ข้อนี้ครูคมให้หมดเลย นะครับในการเอาไปทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันดีขึ้น แล้วเรื่องนี้มันอยู่ในคอร์สหลักหลายพันของครูคมนะครับเป็นส่วนหนึ่งของคอร์สในราคา 7,900 บาทนะครับถ้าใครอยากได้ทั้ง5ข้อนี้ ให้พวกเราพิมพ์รหัสนะครับพิมพ์คำว่าแฟนเก่า และตามด้วยหมายเลข1ครับ เดี๋ยวจะมีบอทส่งทั้ง5ข้อนี้ให้กับคุณในแชทไปเลยเรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ 40,000 ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ ATM สาธารณะครับ แฟนมีเงินเดือนเนี่ย20,000พอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่3หมดเลยครับ5 เดือนก็100,000แล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่3แทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคนยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่3มันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือ0 บาทราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เพียง 1,990 บาทครับเฉพาะ5ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า 3,900 บาทครับคือ11จิตวิทยาปั่นหัวมือที่3ครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่3อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ7จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า 3,900 บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊ก100ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ 1,990 บาทครับ1เล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ 9,700 บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็ค3นี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับคนที่ CF ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะ5ท่านแรกนะครับ